ฉลองวันเกิด 27 ปี เรียกว่าเป็น 14 นาทีที่จุใจ และถูกใจแฟนคลับของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลมากๆ เมื่อลิซ่าได้ออกมาโพสต์คลิป QA ลงช่อง YouTube หลุด Official ในวันเกิด 27 ปีของตัวเองในวันที่ 27 มีนาคม และใครได้ดูคลิปนี้ก็ได้รับพลังบวกไปด้วยกับความน่ารักสดใจของต้าลิศ ซึ่งเปิดคลิปมานั้นลิซ่านั้นยืนอยู่ที่หน้าบ้านก่อนที่เข้าไปในตัวบ้านที่บอกเลยว่าสวยมาก ตั้งแต่ทางเข้าและความน่ารักของลิซ่าที่ได้ตอบคำถามที่แปะไว้ซึ่งในปีนี้ลิซ่านั้นจะขอโฟกัสที่ตัวเองมากอขึ้นอยากจะปล่อยอัลบั้มในปีนี้แถมยังโชว์รูปตอนเด็กของตัวเองที่ชอบให้แฟนๆได้ดูด้วยรวมถึงเจ้าแมวที่ชื่อลิลีที่ได้เข้าร่วมเฟรมด้วยน่ารักมากเวอร์ที่มาไหนช่วงที่ลิซ่าเป่าเค้กวันเกิด และท้ายคลิปที่ได้เห็นลิซ่าที่อยู่บนชั้น2ของบ้านเห็นเลยว่าบ้านหลังใหญ่อลังการมากสมกับที่แฟนๆบอกไว้ว่าลิซ่าสวย และรวยมากเพราะว่าซื้อบ้านที่เกาหลีราคาราวๆ200 ล้านบาทได้แถวยังวิวสวยอยู่บนเขาด้วย ส่วนท้ายคลิปนั้นก็ได้เห็นลิซ่าขับรถหรูราคาราว 17 ล้านบาทออกจากบ้านไปทั้งสวยรวยและเท่จริงๆ